แบรนด์นาฬิกาหรูที่แพงที่สุด 10 อันดับแรกของโลก โดยเน้นย้ำว่านาฬิกาเป็นมากกว่าอุปกรณ์บอกเวลา แต่เป็นงานศิลปะที่สวมใส่ได้ และเป็นการลงทุน อันดับที่ 10 Jaeger LeCoultre ก่อตั้งในปี 1833 โดยอังตวนเลอคูเทรในสวิตเซอร์แลนด์ มีชื่อเสียงในการบุกเบิกกลไกนาฬิกาที่เล็กที่สุดและบางที่สุดในโลก รวมถึงการสร้างนาฬิกาที่ซับซ้อนที่สุดบางรุ่น นาฬิการะดับเริ่มต้นอย่าง Reverso Classic Monophase ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 130,000 บาท อันดับที่ 9 Rolex ก่อตั้งในปี 1905 ในลอนดอน โดยฮันบิลสดอฟและเดวิส เป็นที่รู้จักจากการนำเสนอ Oyster ซึ่งเป็นนาฬิกากันน้ำเรือนแรกในปี 1926 นาฬิการะดับเริ่มต้นราคาประมาณ 160,000 บาท Rolex Daytona ของ Paul Newman ถูกขายในราคา 500,000 ล้านบาท อันดับที่ 9 ร่วม Jacob Co ก่อตั้งในปี 1886 โดยเจคอบอาราโบ โดดเด่นด้วยการออกแบบที่สร้างสรรค์และไม่เหมือนใคร โดยมีหน้าปัดที่ตกแต่งด้วยโต๊ะรูเล็ต มังกร หรือเปียโน คอลเลกชัน Astronomy มีการสร้างสรรค์ที่ซับซ้อน เช่นระบบสุริยะหมุนได้ในกล่องแก้ว นาฬิการะดับเริ่มต้นราคาประมาณ 130,000 บาท นาฬิกาที่แพงที่สุดคือ The Billionaire ซึ่งมีราคา 570,000 ล้านบาท อันดับที่ 8 Blancpain ก่อตั้งในปี 1735 โดยตองฟรังซากบลังปัง และเป็นผู้ผลิตนาฬิกาที่เก่าแก่ที่สุดในโลก คอลเลกชัน 50 Fathoms ได้รับการพัฒนาในปี 1953 และกลายเป็นหนึ่งในนาฬิกาดำน้ำที่น่าเชื่อถือที่สุด นาฬิการะดับเริ่มต้นราคาประมาณ 400,000 บาท อันดับที่ 7 Vacheron Constantin ก่อตั้งในปี 1755 และถือเป็นผู้ผลิตนาฬิกาที่ดำเนินงานต่อเนื่องยาวนานที่สุดในโลก มีชื่อเสียงในการสร้างสรรค์กลไกซับซ้อนสำหรับวันและวันที่ และผลิตนาฬิกา 6 เรือนแรกที่มีกลไก Quarter Repeaters นาฬิการะดับเริ่มต้นราคาประมาณ 400,000 บาทสำหรับรุ่น 56 Automatic อันดับที่ 6 เบอร์เก ก่อตั้งในปี 1775 โดยอับราฮัม ลูอิส เบอร์เก ในปารีส นาฬิกาที่โด่งดังที่สุดคือ มารีอังโชเนตซึ่งเป็นนาฬิกาพกที่ใช้เวลาสร้าง 40 ปี และมีมูลค่า 1,000 ล้านบาท ราคาเริ่มต้นสำหรับแบรนด์นี้เริ่มต้นที่ประมาณ 500,000 บาท อันดับที่ 5 A. Lange and Söhne ก่อตั้งในปี 1845 โดยเฟอร์ดินานด์ อดอล์ฟ ลาเง่ ผู้ผลิตนาฬิกาหรูสัญชาติเยอรมันที่มีชื่อเสียงในการผลิตกลไกจักรวาลโดยเฉพาะ นาฬิการะดับเริ่มต้นราคาประมาณ 550,000 บาทสำหรับรุ่น Saxonia Thin นาฬิกา Grand Complication ถือเป็นนาฬิกาที่แพงที่สุดในเยอรมนี มีเพียง 6 เรือนทั่วโลก แต่ละเรือนมีราคาประมาณ 60 ล้านบาท อันดับที่ 4 ปาเต็กฟิลิป ก่อตั้งในปี 1839 โดยอังตวนนอร์แบร์ตเฟอร์เดปาเต็กและฟรังซัวชาเปก ยังคงเป็นผู้ผลิตนาฬิกาอิสระที่ครอบครัวเป็นเจ้าของแห่งสุดท้ายในเจนีวา ถือเป็นผู้ประดิษฐ์เม็ดมะยมไขลาน นาฬิการะดับเริ่มต้นราคาประมาณ 600,000 บาทสำหรับรุ่น Aquanaut ที่มีกลไกอัตโนมัติ นาฬิกา Grandmaster Chime 6300A10 ถูกประมูลไปราคาเกือบ 1,000 ล้านบาท อันดับที่ 3 Audemars Piguet ก่อตั้งในปี 1875 โดยจูส ลูอิส อัลดิมา และเอ็ดเวิร์ด อัลกัส พิเก Royal Oak Offshore ที่เปิดตัวในปี 1993 ถือเป็นนาฬิกาที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษในยุคนั้น นาฬิการะดับเริ่มต้นราคาประมาณ 850,000 บาทสำหรับรุ่น Royal Oak Quartz นาฬิกา Black Panther Edition ซึ่งผลิตจำนวนจำกัดเพียง 150 เรือน มีราคาประมาณ 5,500 ล้านบาท อันดับที่ 2 FP Journe ก่อตั้งในปี 1999 โดยฟรังซัว พอล จูน มีชื่อเสียงในการสร้างสรรค์นาฬิกาข้อมือเรือนแรกที่มีระบบ Remontoir Astronomic Blue เป็นนาฬิกาที่แพงที่สุดของแบรนด์นี้ ซึ่งถูกประมูลไป 600 ล้านบาท นาฬิการะดับเริ่มต้นราคาตั้งแต่ 850,000 บาทขึ้นไป อันดับที่ 1 Richard Mille ก่อตั้งในปี 1999 โดย Richard Mille นาฬิกาเรือนแรกของเขาในปี 2001 ได้นำเทคนิคและวัสดุที่ใช้ในการสร้างเครื่องบินและรถไฟฟอร์มูล่าวันมาใช้ มีสโลแกนว่าเครื่องจักรแข่งบนข้อมือ นาฬิกาที่ถูกที่สุดคือ RM04 Extra Flat ราคา 1,900,000 บาท นาฬิกาที่แพงที่สุดของ Richard Mille คือ Tourbillon RM 56-02 Sapphire ซึ่งมีมูลค่า 65 ล้านบาท